เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ณ โรงงานคอสเมติก แลบบอราทอรี จังหวัดชลบุรี คุณส้ม ธิรดา อธิพัฒนเดชากิจ เจ้าของโรงงานคอสเมติก แลบบอราทอรี ตั้งโต๊ะแถลงข่าว ชี้แจงข้อเท็จจริง หลังโดนเพจดังกล่าวว่าฉ้อโกง ผู้เสียหายไม่ได้รับเงินคืนกว่า เจ็ดสิบเอ็ด เคส ซึ่งนักธุรกิจเจ้าของโรงงาน คุณส้ม ธิรดา อธิพัฒนเดชากิจ เจ้าของโรงงานคอสเมติก แลบบอราทอรี ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมด หลังตกเป็นข่าวดังว่ามีผู้เสียหายรวมกลุ่มกว่า เจ็ดสิบเอ็ด เคส ในเรื่องการขอเงินคืน โดยถูกกล่าวหาฉ้อโกง จนทำให้กลุ่มลูกค้าเกิดความไม่ไว้วางใจ และโดนลูกค้ายกเลิกออเดอร์ ตีมูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ด หลัก
ชื่อธีรดานะคะ อธิพัฒนเดชากิจ เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วน คอสเมติก แลบบอราทอรี่ ก็คือโรงงานของเราเป็นโรงงานเกี่ยวกับผลิตสกินแคร์ค่ะ แล้วก็เครื่องสำอาง โอ อี เอ็ม ให้แบบครบวงจรค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวหลังจากที่เราโดนเพจดังโจมตีเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นมันมีอยู่ว่าโรงงานของเราเนี่ยผลิต product สินค้าเนี่ย คือในการทำธุรกิจอะค่ะ มันมีผลิตให้ล่าช้าจริง มันมีเคสที่เกิดขึ้นจริงในเรื่องของการล่าช้าประมาณ สิบ กว่าเคส ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วค่ะ ถ้ามันมีการล่าช้าจากทางบริษัทอะค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะยกเลิกการผลิตแล้วก็รับเงินคืนได้ ซึ่งมันก็มีลูกค้ากลุ่มที่เขาได้รับเงินล่า อ่า เขาได้รับสินค้าล่าช้าแล้วเขาก็ขอยกเลิกเงินคืนจริง ถ้าเป็นในส่วนของการที่ลูกค้าผลิตแล้วเราส่งของไม่ตรงกำหนดอะค่ะ เราคืนเงินให้แบบเต็มจำนวนเลย ทีเนี้ยด้วยระยะเวลาละกันค่ะ คือการคืนเงินของเราอะเราก็มีกำหนด เช่น เจ็ด วัน สิบสี่ วัน อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันอะเราเลื่อนระยะเวลาเป็น ยี่สิบ วัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็น ยี่สิบ นะคะ พอเลื่อน อ่า พอเริ่มต้นคือพอลูกค้ายกเลิกเนี่ย เป็น เจ็ดถึงสิบสี่ วันปุ๊บเนี่ย ลูกค้าบางท่านไม่พอใจว่าบางคนชำระมาแล้วอ่ะ เขาชำระทันที แต่ทำไมโอนคืนถึงแบบจะต้องใช้ระยะเวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็อธิบายเหตุผลของเราไป ลูกค้าบางท่านก็คือโอเคแบบมีไม่พอใจเราก็เข้าใจ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็คุยกันแล้วอะไรแล้วมันไม่ลงตัวอย่างเงี้ยค่ะ พอมันไม่ลงตัวเราก็เลยบอกลูกค้าว่าถ้าเราแบบคุยกันเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโรงงานก็ยินดีจริงๆ ถ้าเราผิดจริงเราก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น คือมันก็มีการแบบไล่กดโกรธตาม คือกดโกรธตามโพสต์อะเราเข้าใจนะคะ แต่ว่าด้วยโพสต์ที่เรายิง ad แล้วก็ผู้ติดตามเพจของโรงงานมันเป็นแบบหลักแสนคน โพสต์ที่เรายิง ad ไปอะบางโพสต์คือคนเห็นหลักล้าน แล้วคนคอมเมนต์อะค่ะ ประมาณแบบพัน up ในคอมเมนต์ ทุกคนไปกดโกรธคอมเมนต์ลูกค้าหมดเลย ลูกค้าบางท่านที่ไม่ใช่ลูกค้าเราแค่มาพิมพ์ว่าสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่กำลังจะเป็นลูกค้าก็ ก็คือเขาก็งงว่าแบบทำไมถึงมากดเขา แต่มันก็จะมีการแชร์ต่อจากนั้น คือพอเขากดเข้าไปส่องเฟซคนนั้น คนนั้นก็ขึ้นชื่อว่า เออ ใครที่โดนกดกดก็คือไม่ต้องตกใจนะคะ พอดีแบบโรงงานเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ คือเราก็มีข้อมูลเอกสารหลักฐานในส่วนของตรงนี้อยู่ แล้วก็ลูกค้าก็เข้าใจกันว่าโอเค ฉันโดนกดกด พอกดลิงก์เข้าไปปุ๊บ อ่ะ โรงงานนี้โกง หรืออะไรต่างๆนานา ก็คือมันเป็นในรูปแบบนั้น ซึ่งบอกตามตรงว่าโรงงานก็มีซ่อนโพสต์ พูดตรงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นความเสียหาย บางอันที่ลูกค้ามาคอมเมนต์ว่าสนใจใหม่ๆอ่ะ เราถึงกับต้องลบทิ้งเลยอ่ะ แล้วคือแอดมินไม่ได้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนูเป็นคนดูแลเพจทั้งหมด หนูยอมรับว่าแบบหนูค่อนข้างที่จะแบบนอนแบบไม่ได้นอนอะ คือตื่นตีหนึ่งปุ๊บเช็คเพจ ตีสองปุ๊บเช็คเพจ เช็คว่าแบบมีใครมาคอมเมนต์ด่าอะไรบ้าง มีใครมากดกดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ ไอ้ความเสียหายตรงนี้มันก็ถูกรวมมากขึ้นเรื่อยๆ ตรงที่ว่าลูกค้าบางคนก็ส่งลิงก์เข้ามาว่าโรงงานโกงจริงไหม โกงอะไรจริงไหม นู่นนี่นั่น จากที่มันเสียหายจริงๆ ที่เราล่าช้าจริงๆ สิบกว่าเคส คนที่ยังไม่ได้เสียหายก็ถูกรวบรวมไป มีการสร้างกลุ่มผู้เสียหายขึ้นมา เราส่งให้กันแบบเป็น คิว อาร์ code มันจากที่มันเป็น สิบ มันเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไปเรื่อยๆ แล้วก็ <coughs> อีกกรณีหนึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มีเพจข่าวเพจหนึ่งเนี่ย เอาข่าวของเราไปลง โดยที่เราไม่ได้เคยคุยกับเพจนั้นมาก่อน ไม่มีแม้กระทั่งที่จะทักมาถามเราก่อนลงข่าวว่ามันเป็นแบบนี้จริงไหม หนูไม่ได้มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรเลย เสร็จแล้วปุ๊บพอข่าวเอาไปลง ลูกค้าหนูที่เป็นลูกค้าหนูจริงๆ มีการเห็นโพสต์ตรงเนี้ยที่เป็นแหล่งข่าวอะ แล้วก็ยกเลิกแบบไม่ฟังเหตุผลอะไรโรงงานเลย ไม่ฟังขอยกเลิกทันที แล้วก็ถามว่าถ้าถามว่าแล้วโรงงานให้ยกเลิกแบบไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรหรอ หนูจะตอบว่าใช่ หนูเริ่มธุรกิจตรงนี้มาคนเดียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่เป็นนักธุรกิจที่ให้คำแนะนำเลย แล้วด้วยสถานการณ์เนี้ยหนูไม่เคยทำสัญญากับลูกค้า ขอยกเลิกหนูก็ให้ แค่อยู่ในขั้นตอน tester ยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการผลิต แต่ว่าขอยกเลิกมาหลังจากที่เห็นข่าวทันทีหนูก็ให้ แล้วหนูก็คืนเงินด้วย ลูกค้าก็จะมีตอนนี้ค่ะที่เป็นประเด็นอยู่คือทำไมคนนี้ได้ไว ทำไมคนนี้ได้ได้ช้า ทำไมคนนี้ได้ก่อน ทำไมคนนี้ทำเรื่องนานแล้วแต่ไม่ได้ คือหนูบอกตรงว่าถ้าจะบอกว่าหนูคืนเงินด้วยตามลำดับความกลัวก็ใช่ เช่นบางคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอานักข่าวช่องแปดมา เดี๋ยวจะโหนกระแส เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาตำรวจมา เดี๋ยวจะมารวมตัวกันมาบุกโรงงาน ใช่ คือหนูยอมรับว่าแบบด้วยอายุหนูเท่านี้ หนูกลัว แล้วก็พนักงานหนูก็กลัว เคสล่าสุดเลยนะคะ ที่มีการไปร้องทุกข์ไว้คือลูกค้า บอกว่าจะเปิดแอร์นอนรออยู่ที่นี่จนกว่าจะมา ไม่มีการนัดหมายใด ๆ เข้าบริษัท แล้วน้องพนักงานของหนูก็ได้มีการมาบอกลูกค้าว่าพอดีเขาจะกลับบ้านแล้วอะค่ะ มันเป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้ว เขาจะกลับบ้าน ลูกค้าบอกว่าไม่กลับ ยังไงก็ไม่กลับ ก็คือจะอยู่ที่นี่จนกว่าหนูจะมา ซึ่งณวันนั้นน่ะหนูอยู่กรุงเทพ แล้วคือหนูไม่สามารถจะมาได้มาได้ทันที น้องก็ถูกด่าว่าสมรู้ร่วมคิดกันโกงนู่นนี่นั่นต่างๆนานา ซึ่งน้องก็ยังทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ปัจจุบัน เขาก็รู้สึก คือเขาไม่ได้รับแรงกดดันได้เหมือนเรา คือบางคนโดนด่าก็คือแบบนั่ง นั่งที่พื้น มีกล้องวงจรปิดโรงงาน คือเขานั่งที่พื้นให้ลูกค้าด่าเลย ซึ่งเราก็เลยโทรหาสายตรวจว่าโอเคช่วยมาไกล่เกลี่ยเคลียร์ให้หน่อยให้ลูกค้าออก ซึ่งลูกค้าก็ได้มีการออกไปหลังจากนั้นค่ะ คือประเด็นคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้อ่ะอีกเคสหนึ่งก็แบบเป็นสาวประเภทสองที่แบบมารับ test ที่โรงงาน บอกแล้วว่าขอเข้ามารับ test ไม่ได้พูดเรื่องคืนเงินใดๆเลย ไม่เคยมีเรื่องกรณีคืนเงินกันมาก่อน เขาแค่บอกว่าเขาอยากมารับ test เองที่โรงงาน เราก็ให้มารับ test เอง แต่พอณวันที่มารับ test เอง มีการไลฟ์สดเกิดขึ้นที่โรงงานหนูอาการรับ test อะค่ะมันไม่จำเป็นต้องนัดเจ้าของโรงงานเนาะแค่นัดพนักงานคือรับกับใครก็ได้ ซึ่งณวันนั้นเราก็ไม่ได้อยู่เหมือนกัน ก็มีการไลฟ์สด <coughs> ไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าจะโอเคขอนู่นนี่นั่นเงินคืน คือเลือกครีมกลิ่นโสมมาค่ะ มันมันกลิ่นมันเป็นกลิ่นโสมคือมันมันเหม็นอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เก็บ product นั้นไว้ คือห้อง test ห้องแลบเขาก็เก็บ product ของเขาที่ขึ้น test ให้ลูกค้าทุกตัว เพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่รู้ว่าการสื่อสารพวกนี้คือพอออกไปมันก็มีการยกเลิกเพิ่มขึ้นมาอีกว่าโรงงานผลิตไม่ได้มาตรฐาน กลิ่นไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ลูกค้ายังไม่เห็น product ตัวนั้นของที่ขึ้น test ของคนคนนั้นที่กล่าวถึงเลย เสร็จแล้วเขาเลยบอกเราว่า คือเขาไม่เอาอ่ะ คือเขาไม่เอา คือเขาไม่เขาจะเอา test วางไว้ที่นี่แหละ แล้วเขาจะขอเงินคืนเลย ตอนนี้เดี๋ยวนี้ในไลฟ์สด เขาบอกว่าจะพูดอะไรก็พูดมาเลย มีคนดูหลักร้อยกว่าคน ซึ่งในนั้นเป็นผู้เป็นลูกค้าเราอะทั้งหมด เสร็จแล้วปุ๊บเราบอกว่าเฮ้ยขอเงินคืนเลยไม่ได้ เราก็กลัวเนาะพอน้องก็กลัวนู่นนี่นั่นก็เลยสรุปจบก็บอกเขาไปว่าพรุ่งนี้ละกันเข้ามาเอาเงินอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บพรุ่งนี้วันถัดมาเขาเข้ามาเอาเงินจริงๆทีนี้หลังจากเคสนี้มาบุกโรงงานแล้วได้เงินในวันถัดไป ลูกค้าก็มีพฤติกรรมเลียนแบบ ก็คือทำแบบนั้นเช่นกัน นี่คือปัญหานะคะว่าปกติโรงงานเราไม่เคยล็อกรั้วเลย ไม่เคยล็อกประตู ทุกวันนี้คือต้องล็อกอะหนูบอกเลยว่าต้องล็อกแล้วถ้าใครที่นัดหมายอะน้องพนักงานถึงจะไปไขแล้วเปิดให้เป็นเคสเคสไม่ใช่ว่าเราปิดกิจการนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าคือใครจะมาแบบไหนบ้าง เราก็ save ตัวเราเองเหมือนกัน ถ้าเป็นลูกค้าที่ยื่นให้ดูว่ามีการนัดหมายกันแล้วเราก็ให้เข้าปกติ ไม่ต้องถึงตำรวจเลย บางทีตำรวจมาถึง ก็บอกเราว่าคือลูกค้าคือเราถามว่าทำไมถึงขนาดต้องพาตำรวจมา ซึ่งเขาแจ้งว่าก็โรงงานไม่ให้เข้า โรงงานไม่ให้เข้าจริงค่ะ ยอมรับว่าจริง แต่ต้องเป็นในกรณีที่ไม่ได้นัดหนูไม่ให้เข้าจริง ๆ แต่ถ้าเป็นกรณีนัดหนูให้เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หนูอยากขอพื้นที่ชี้แจงตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ คือเราก็กำลังการดำเนินการแก้ไขอยู่ แล้วก็ตาม list รายชื่อที่ข่าวลงว่าผู้เสียหาย เจ็ดสิบ เคส ไม่ได้รับเงินคืนเลย อันนี้หนูขออนุญาตปฏิเสธว่าไม่จริง หนูมีการคืนไปแล้วกว่า สี่สิบ เคส up มูลค่าค่อนข้างหลายล้าน แล้วหนูมีสลิปทุกอย่างที่หนูเตรียมมาไว้ในวันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของลูกค้าบางคนที่มาเซ็นรับเงินที่โรงงานที่ไม่ได้รับโดยการโอนนะคะ ทุกเคสที่มาที่โรงงาน หนูให้สบู่สูตรของทางโรงงานที่มีการขึ้นทะเบียนจดแจ้งแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่สครับกาแฟ สบู่เร่งผิวขาวอะไรเงี้ย หนูให้กลับไปทุกเคส ไม่ได้ให้หลักก้อนสองก้อนนะคะ หนูให้ร้อยสองร้อยก้อน บางเคสคือหนูให้ห้าร้อยก้อน เพราะว่าหนูถือว่าให้เขาระหว่างที่เขาหาโรงงานใหม่ ให้เขาได้แบบเอาสินค้าตรงนี้ไปเยียวยาลูกค้าเขาให้ยังคงอยู่ต่อ อันนี้คือสิ่งที่หนูอยากจะอธิบายก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ท่านนั้นหนูเยียวยาทุกคน อาจจะมีดีเลย์บ้าง ได้ช้าบ้างหรืออะไรบ้าง หนูขอพื้นที่ในการทำงานของหนูแบบเต็มที่ให้น้องๆพนักงานเขาได้ทำงานแบบเต็มที่ อย่างเคสล่าสุดเลยอะค่ะ ถ้ามีการทำเรื่องคืนเงินกับทางโรงงานนะคะ บอกตรงๆเลยว่าหนูคืนทุกเคส อาจจะมีล่าช้าไปบ้างแต่ไม่มีโกง ไม่มีไม่มีไม่หนีไม่จ่าย คือพยายามให้ไวทุกเคสแต่ว่าเราขอพื้นที่ในการทำงานนะคะ หนูขอแค่นั้น เราไม่ได้แบบด้วยอายุหนูเท่านี้บางคนบอกว่าทำไมถึงไม่แบบยืมพ่อยืมแม่ยืมญาติพี่น้องหรือว่ายืมเพื่อน เพื่อนหนูในเจนเท่านี้บางคนเขาก็เป็นพนักงานเงินเดือน เขาไม่ได้มีเงินหลักแสนหรืออะไรอย่างเงี้ยมาให้เรายืม แล้วด้วยศักยภาพเราหนูบอกตรงๆแบบหนูไม่ได้จะบอกว่าหนูเก่ง แต่ว่าหนูแค่จะบอกว่าให้หนูได้ทำงาน แล้วทุกคนก็รอตามนัดตามกำหนดวันของตัวเอง ถ้าไม่ได้ก็คือค่อยมาว่าเรา แต่เราขอพื้นที่การทำงานก่อน อย่าเพิ่งมากดโกรธ อย่าเพิ่งมาแชร์ อย่าเพิ่งมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้มันแบบถึงเคสของตัวเองก่อน หนูขอแค่นั้น แล้วก็ส่วนในเรื่องของทรัพย์สินที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นรถ เอ่อ คอนโดที่หนูดาวไว้หรืออะไรต่างๆอะค่ะ หนูก็มีการขายทรัพย์สินตรงนี้ คือก็คือขายดาวคอนโดทั้งหมด สามห้อง คือเรากะว่าซื้อไว้ปล่อยเช่า ซึ่ง cash flow ตอนนั้นคือเราดี แล้วตอนพอเราเปิดปล่อยขายดาวปุ๊บ ลูกค้าก็ไปปั๊มโกดเป็นภาษาเวียดนามบ้างแบบเป็นร้อยโกดหรือว่าแบบแชร์หรือว่าแบบไปกดโกดซึ่งแบบแล้วถ้าหนูขายได้อะมันก็ดีต่อทุกคนไหมคือหนูขายหนูเอาตังค์มาคืนนะแบบมาไล่ไล่คืนซึ่งจริงๆแล้วอะเงินสามห้องเนี้ยเป็นเงินมูลค่าประมาณสี่ห้าแสนที่หนูดาวไปมันสามารถเคลียร์ยอดยิบย่อยเจ้าแบบหมื่นต้นๆหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหนูสามารถเคลียร์จบได้แบบ สิบยี่สิบมูลค่าตรงนี้มัน ทุกคนก็จะได้ไปซึ่งหนูก็หนูก็ไม่ได้หวงอะสินทรัพย์คือเราก็แปลงเป็นสภาพเป็นเงินไปหมดแล้ว แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ส่วนตัวนะคะ Facebook ส่วนตัวจริงๆอยากจะขอพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ไว้เพราะว่า มันไม่ได้มีการแบบ เข้ามา ละ เขาเรียกว่าอะไรอะคือเข้ามาละลานแค่ในพื้นที่ส่วนตัวของหนูมันมีการละลานไปถึง ญาติพี่น้องเพื่อนใครที่เคยมาคอมเมนต์เราต่างๆนานาว่าแบบ เออเก่งนะนู่นนี่นั่นนะหรือแบบมาคอมเมนต์เหมือนรู้จักทุกคนถูกทักไปหมดเลยซึ่งอยากจะขอพื้นที่ตรงนี้นะคะว่าแบบติดต่อแค่เราคนอื่นคือไม่ได้มารับรู้อะไรในส่วนของตรงนี้ด้วยแล้วก็อย่าแชร์แบบอย่าพยายามอย่ามากดโกรธอย่ามาแชร์ในรูปที่มันเป็นในส่วนของลูกของหนูหรือว่าแบบแม่อย่างเงี้ยค่ะคือหนูขอแค่นี้เลยว่า ว่าขอความเป็นส่วนตัวของเราให้เราด้วยนิดนึงแล้วก็ขอให้เราได้ทำงานแล้วล่าสุดเนี่ยพนักงานบางคนที่รับแรงกดดันจากตรงนี้ไม่ได้ เรามีการประชุมกันแล้วแล้วก็แบบโอเคน้องก็ออกกันไปด้วยดีหนูก็รับสมัครพนักงานใหม่ พอเรารับสมัครพนักงานใหม่ ทุกๆเพจอ่าทุกๆกลุ่มในชลบุรีกลุ่มหางานชลบุรีหางาน อมตะบางแสนอะไรก็แล้วแต่คือก็มีการแบบ รวมกันไปแชร์ไปคอมเมนต์ ว่าแบบใครจะไปสมัครคือโรงงานโกงผู้เสียหายกว่าห้าสิบคน หนูถามคำนึงว่าโอเคก็พูดกันว่าหนูไม่มีคนทำงานคือนู่นนี่นั่นต่างๆนานาพอหนูรับสมัครคนทำงานก็ไม่ให้หนูได้มีพื้นที่ในการรับสมัครคน แล้วหนูจะเอา หนูจะได้กะหนูจะทำงานส่งลูกค้าได้ยังไงคือพนักงานตอนนี้คือเขาไม่ไหวแล้วคือจากที่เราอยู่กันสามสิบคนมันเหลือแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบห้าจนตอนนี้เราเหลือกันอยู่แบบแปดคน พนักงานออฟฟิศบางทีก็เลิกงานแล้วก็ต้องแบบไป take care ช่วยงานผลิตบางบางงานที่เรา run ไม่ทัน คือหนูเป็นเจ้าของโรงงานนี้ด้วยหนูก็ทำทุกอย่างทุกตำแหน่งหนูก็ไปช่วยน้องทำบางงานเรา run กันถึงตีสองตีสามตีสี่คือน้องก็สภาพแบบมันก็ไม่ไหวกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือ แค่เขาทำงานแปดโมงครึ่งเลิกห้าโมงครึ่งแต่บางทีเขาต้องลากยาวไปตีสองตีสามมันแบบไม่ไหวแล้วอันนี้ก็คือเราก็อยากจะขอแบบขอพื้นที่ในการให้เราได้ทำงานหาเงินหาคนแล้วก็ทุกคนก็รอตามลำดับระยะเวลาของตัวเองหนูขอพื้นที่ของหนูแค่นี้เลยค่ะ
แปลว่าเราเคลียร์เคสเหลือประมาณสามสิบกว่าเคสพอเคลียร์จบทุกอย่างก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
แปลว่าเรื่อง
คาดว่าคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการคืนเงินทั้งหมด ประมาณเท่าไหร่
ถ้าสมมุติว่าหนูได้โอกาสในการทำงานตรงเนี้ยคือให้ทุกคนแบบโอเคอย่าเพิ่งมากดโกรธกดแชร์ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ถึงตัวเองยังไม่ได้โดนกระทำอะไรจริงๆอย่างเงี้ยค่ะคือหนูสามารถที่จะเคลียร์จบได้ภายในระยะเวลาเนี่ยไม่เกินสองเดือนจากเงินที่หนูหามาจากการทำงานโอเคถ้าใครจะพูดว่าแบบบริษัทเอาเงินไปหมุนธุรกิจมันคือเงินหมุนจริงๆหนูเริ่มมาจากต้นทุนคือศูนย์แบบติดลบหนูไม่ได้เริ่มมาจากพ่อแม่กู้แบงก์หรือมีทรัพย์สินอะไรไปขายมาทำงานหนูได้มาจากเงิน หกพันห้าร้อย ลูกค้าแล้วก็แบบกำไรครึ่งๆมาจนถึงหนูสร้างโรงงานทุกวันนี้เพราะฉะนั้นหนูสามารถหาเงินตรงเนี้ยมาคืนทุกคนได้แต่หนูขอระยะเวลาไม่เกินสองเดือนแล้วก็ให้พื้นที่หนูทำงานจริงๆ
แปลว่าเรื่องราวเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้ทำสัญญาระหว่างอ่ากลุ่มลูกค้าที่จะมาผลิตงานกับเราถูกไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่เคยทำ
พอพอมันเกิดเรื่องเขาก็เลยต้องการเงินมัดจำเขาคืน
ค่ะ
เราก็เลยขอโอกาสที่จะทำงานคืนเราก็ยินดีคืนค่ามัดจำทุกคนหมดเลย
ใช่คือณตอนเนี้ยหนูต้องขอบคุณลูกค้าแบบมากๆเพราะว่ามันมีลูกค้าบางท่านที่อยู่ในกลุ่มเจ็ดสิบท่านที่ที่เสียหายอันนี้หนูนับรวมนะไม่รวมคนที่คืนไปแล้วบางท่านคือก็เริ่มเชื่อใจเราก็มีการแบบโอเคพี่พี่รู้สึกว่าถ้ารอเงินอะมันนานพี่รับเป็นของก็ได้ผลิตของมาส่งนะอ่าพี่ยังรอนะอะไรเงี้ยคือหนูยอมมีการมีกระแสตีกลับอย่างเงี้ยหนูบอกเลยว่ามีประมาณหกเจ็ดท่านซึ่งหนูก็ขอบคุณตรงนี้มากๆค่ะคือคือเราถือว่าเขาแบบมีบุญคุณกับเรามากเพราะยอดเงินนะตอนเนี้ยสำหรับหมื่นกว่าบาทอะคือก็ก็คือมีค่าสำหรับหนูมากเพราะว่าเป็นค่าแรงคือน้องที่อยู่ทุกวันเนี้ยหนูพูดตรงๆเลยนะน้องบางคนคือได้ค่าแรงคือกันไม่ครบอะแต่ว่าพอพอเรามีรายได้เข้ามาเราต้องจ่ายหลายทางน้องเข้าใจเพราะว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวบางคนอยู่กับเรามาห้าหกปีแล้วน้องก็แบบยังมีความเชื่อในตัวเราอยู่ว่าเราจะพาเขาผ่านไปได้เพราะเมื่อก่อนเราไม่ใช่กันแบบนี้
แปลว่าหลังจากนี้ก็ต้องก็ต้องเขาเรียกว่ามีมาตรการมากกว่าเดิมถ้าใครมาทำงานก็ต้องมีการเซ็นสัญญาก่อนที่จะรับเทสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือณตอนเนี้ยเราก็มีการแบบร่างสัญญาขึ้นมาโดยเป็นธรรม คือลูกค้าก็สามารถอ่านแล้วก็ทักท้วงเราได้ ถ้ารู้สึกว่าแบบติดตรงข้อไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ต้องบอกตรงว่าเราก็ save ตัวเองเพราะณตอนเนี้ยใครยกเลิกหนูก็ให้หมดเลย
แปลว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากหน้าข่าวที่มีการแชร์ออกไปโดยที่บางครั้งยังไม่ได้ทราบข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะ คือตรงเนี้ยเป็นมูลค่าที่หนูเสียหายเพิ่มเติมแบบเป็นล้าน
อืมอยากจะบอกอะไรกับลูกค้าหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจไหมคะเผื่อว่าวันนี้พอเราได้พูดแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนจากเงินเป็นเอาสินค้าให้โรงงานเราผลิตให้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
คือหนูอยากให้ได้คุยกับหนูตัวต่อตัวหรือยกสายคุยกันหรือว่าได้คุยกับหนูก่อนบ้างก่อนที่จะแบบไปรวมกลุ่มแล้วก็แบบฟังหลายๆเสียง คือหนูไม่ได้บอกว่าข่าวลงไม่จริงนะคะ ข่าวเพจนั้นลงอ่ะมีมูลความจริงแต่ไม่ทั้งหมด หนูไม่ได้ลงว่าหนูไม่ได้บอกว่าเขาบิดเบือน คือเขาลงอ่ะมันมีความจริงอยู่ มีผู้เสียหายจริง แต่ว่าบางอย่างที่เขาลงคือมันไม่ใช่มูลความจริง พอมันพาดหัวข่าวบางคำมัน มันเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนสถานการณ์จากที่มันแบบอ่ะอาจจะเลวร้ายแค่สามสิบของหนูไปเป็นเจ็ดสิบเลย ซึ่งตรงเนี้ยค่ะหนูเลยอยากจะบอกว่าขอให้เข้ามาคุยด้วยตัวเอง นัดหมายเข้ามาที่บริษัทก็ได้หนูไม่เคยปิด หนูบอกทุกคนเสมอว่านัดเข้ามาคุยกันที่โรงงานได้เลย หนูไม่ได้หนูไม่เคยบอกใครเลยว่าแบบถ้าลูกค้าบอกว่าขอเข้าไปที่โรงงานได้ไหมแล้วหนูจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่เคยปฏิเสธเลย
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ในส่วนของเรื่องสุดท้ายที่มันมีประเด็นเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือเป็นประเด็นของผู้รับเหมา หนูอาจจะพูดอะไรไม่เยอะ แต่ว่าหนูจะพูดว่าหนูอายุยี่สิบแปด พี่เขาอายุห้าสิบเอ็ดปี คือหนูอะคงไปหลอกพี่เขาไม่ได้ แต่ไม่ไม่ได้พาดพิงว่าเขาเขาพูดเกินจริงนะคะ แต่ว่ากำลังจะพูดว่าทุกอย่างมันยังไม่ได้ถูกประเมินออกมาแบบตามกฎหมายแบบเป็นธรรม เรามีการผู้รับเหมาคนนี้นะคะ เดิมทีปัจจุบันที่ถูกไปรวมในกลุ่มข่าวเนี่ย คือผู้รับเหมาที่รับช่วงมาอีกที เรามีการทำกับคนแรกที่เป็นซับเนี่ยมาก่อน ซับคือนายจ้างของเขา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอะเคลียร์จบกับซับแล้ว เราจ่ายให้ซับไปทั้งหมดประมาณล้านห้า ได้แค่ชั้นแรกนะ ได้แค่ชั้นแรกกับเสา ตอนนั้นคือชั้นที่สองยังไม่มี โครงลิฟต์ยังไม่มี บันไดยังไม่มี ก็คือจบกันที่ล้านห้า แล้วเขาก็มาหาเรา วันนั้นอะเรา admit แล้วเขาบอกพนักงานเราว่า ถ้าไม่มีใครจ่ายเงินเขาอะเขาจะทุบ ณ ตอนนั้นเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทุบได้ไง เขาก็เลยโทรมาหาเราว่าเขาขอเข้ามาหาเราที่โรงพยาบาลได้ไหม เราก็ให้เขาเข้ามา แต่ณตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบทำไมถึงแบบไม่มีมารยาทสักนิด เรา admit อยู่อะ เราป่วยอยู่ทำไมถึงแบบต้องมาหาเราที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนั้น เสร็จแล้วปุ๊บพอเขามาเขาก็เลยบอกเราว่าคุณส้มลองขอสลิปที่จ่ายให้คุณคนแรกอะค่ะ คุณซับเนี่ยขอดูหน่อยได้ไหม เพราะว่าเขาอะอยากรู้ว่าเราจ่ายให้ไหม เพราะว่าซับบอกว่าเราไม่ได้จ่าย แล้วเขาก็เลยไม่ได้ค่าแรง อ่ะ เราก็เลยเอาสลิปให้เขาดูทั้งหมด ซึ่งเขาก็นั่งบวกลบคูณหารว่าเป็นเงินประมาณล้านห้า ซึ่งเขาก็บอกว่าโอเคเขาว่าน่าจะถูกโกงแล้วแหละ ถ้างานเราไม่เดินแน่ๆ เขาบอกให้เราไปบอกเลิกกับซับ เราก็ไปบอกเลิกสัญญาค่ะ หนูก็ไปบอกเลิกจบสัญญากับพี่ซับด้วยดี อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บคือทีนี้มันเป็นเรื่องระหว่างซับกับคนนี้แล้ว เพราะว่าคนนี้คือเป็น เป็น เอ่อ ลูกจ้างของซับ ทีนี้คือเหมือนซับก็ขอจ่ายแค่ห้าหมื่น คือเขาค้างค่าแรงอยู่ทั้งหมดสี่แสน ระหว่างซับกับผู้รับเหมาคนปัจจุบันของหนูนะ เขาค้างค่าแรงกันอยู่สี่แสน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขา ซับก็เลยจ่ายให้คนนี้ไปห้าหมื่นแล้วเขาก็มาคุยกับหนูว่าถ้าคุณส้มจะดีลผมต่อผมยินดีสร้างหลังเนี้ยให้จนจบแต่ว่าคุณส้มก็จ่ายผมสามแสนห้าจากนี้ไปแล้วเราก็ตีมูลค่าตรงเนี้ยผมจะสร้างก็คืออยู่ที่สามล้านเก้า โอเคหนูก็ตกลงแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยค่ะหนูก็รับช่วงต่อ รับช่วงต่อสามแสนห้านั้น แล้วหนูก็จ่ายเงินก่อนเริ่มงานให้เขาไม่มีผู้รับเหมาที่ไหนนะคะอ่ะอาจจะมีอาจจะมีแต่ว่าไม่ใช่เคสหนูไม่มีการให้เขาเริ่มงานก่อนโดยไม่ได้ตังค์ทุกๆงานไม่ว่าจะเป็นทำชั้นสองวางแผ่นพื้นทำหลังคาหนูมีการจ่ายเงินไปแล้วทั้งสิ้นแต่ว่าตัวเลขมันเป็นตัวเลขที่เขากำหนดขึ้นมาเองเช่นถ้าคุณจะทำหลังคาคุณต้องจ่ายผมห้าแสนอะไรแบบนี้มันเป็นตัวเลขที่เขากำหนดขึ้นมาเองซึ่งณตอนนี้หนูได้หยุดยุติกับแบงก์ก่อนหน้านี้เราใช้เงินกู้จากแบงก์นะคะหนูยุติกับแบงก์เพราะว่า เราอยากโฟกัสที่คืนเงินลูกค้าก่อน ฝั่งนี้ก่อนเราก็เลยยุติการก่อสร้างฝั่งนั้นแล้วก็สำหรับผู้รับเหมาเราก็เรียกมาคุยกันเลยต่อหน้าธนาคารด้วยหนูคุยรวมไม่มีปิดบังก็คือบอกเขาเลยว่ายุติการก่อสร้างไว้ก่อนถ้าหนูมีเงินแสนหนึ่งห้าหมื่นเจ็ดหมื่นหรืออะไรเงี้ยหนูก็จะค่อยๆเติมไปเพื่อก่อสร้างตรงนี้ให้มันเสร็จโดยที่หนูไม่ได้กดดันดอกเบี้ยจากธนาคารและซึ่งเราก็ตกลงตามนี้โอเคสุดท้ายปุ๊บเขาก็บอกว่าเขามีการไปลงบันทึกประจำวันกับสภ.เรียบร้อยแล้วนะว่าหนูเป็นหนี้เก้าแสนห้าซึ่งเก้าแสนห้าเนี้ยตีมาจากอะไรหนูก็ไม่รู้แล้วล่าสุดพอมีข่าวเอาไปลงเขาบอกเราว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอาไปบอกแหล่งข่าวนั้นแต่ว่าเป็นพนักงานคนเก่าของหนูมาถามเขาแล้วพนักงานคนเก่าหนูเป็นคนไปให้ข่าวซึ่งเราไม่รู้ว่าโอเคมันเป็นเรื่องจริงไหมหนูไม่ได้ไปเสาะหาว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าว่าที่พนักงานเก่าหนูไปกระทำแบบนั้นแต่ว่าหนูแค่จะบอกว่าณตอนนี้ที่คุยกับเขาที่เขาโทรมาคุยล่าสุดก็คือเราจะเอาวิศวะ คนที่เขาสามารถประเมินจบงานได้ว่ามูลค่าที่ก่อสร้างหลังเนี้ยมันเบ็ดเสร็จแล้วอะตีออกมาแล้วเท่าไหร่กันแน่ถ้าตีออกมาแล้วหนูเป็นหนี้เขาจริงเก้าแสนห้าหนูก็ยินดีชดใช้ค่ะ
โอเค ก็คือมันสองประเด็น